สวัสดีครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ สดๆร้อนๆ ตื่นเต้นมาก ส่งตรงจาก Apple Store ผ่าน DHL มาถึงมือเลยครับ เราไปแกะกล่องแล้วไปดูข้างในกันเลยครับ ดูเหมือนว่าปีนี้ Apple จะออกแบบกล่องใหม่อีกแล้วครับ จากเดิมจะเป็นกล่องที่เปิดฝาขึ้นมา แต่ปีนี้ไม่ใช่แล้ว เป็นกล่องที่เปิดฝาด้านข้างออกมาแบบนี้ครับ ที่เจ๋งคือการดีไซน์กล่องที่ทำออกมาดีมากครับ เมื่อเราดึงเทปปิดออกและยกฝาด้านข้างขึ้นมา ด้านในจะมีหัวลูกศรชี้ออกสองข้าง ซึ่งเราสามารถใช้นิ้วโป้ง2นิ้วงัดขึ้นมา ตัวกล่องของ iPhone ก็จะถูกยกขึ้นมาแบบนี้เลยครับ ทำให้เราสามารถหยิบเครื่องขึ้นมาได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องล้วงมือเข้าไป นี่เป็นการออกแบบแพ็กเกจใหม่ที่ดีมากๆเลยครับ ตอนนี้ตัวกล่องออกมาแล้ว ดีไซน์สวยเลยครับ โดยยังคงสไตล์เรียบง่าย ด้านหน้าเป็นรูปตัวเครื่อง ด้านข้างมีข้อความ iPhone ส่วนด้านหลังจะเป็นข้อมูลสเปคต่างๆ รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับตัวเครื่องด้วยครับ น้ำหนักตัวกล่องด้านนอกเบากว่าปีที่แล้วอย่างรู้สึกได้เลยครับ เราไปแกะกล่องแล้วไปดูข้างในกันเลยครับ
Wow.
ตัวเครื่อง iPhone 15 Pro Max Titanium สีธรรมชาติที่ผมสั่งมา สีสวยกว่าที่คิดเยอะเลยครับ แต่ที่สำคัญขอบด้านข้างรู้สึกได้เลยว่าละมุนละไม นุ่มนวลกับมือของเรามากๆ ถือจับในมือสบายกว่ารุ่นก่อนหน้าเยอะมากเลยครับ สีของขอบด้านข้างที่เป็นไทเทเนียมก็สีสวยมากเลยครับ ที่สำคัญไทเทเนียมมีความแข็งแรงทนทานมากกว่าสแตนเลสด้วยครับ เราไปดูข้างในกล่องกันครับ ปีนี้ iPhone มาพร้อมกับ USB-C Apple ก็เตรียมสาย USB-C แบบ 2.0 ที่เป็นสายถักมาให้ใช้งานด้วยครับ ซึ่งสายแบบถักนี้จะแข็งแรงทนทานกว่าสายแบบเดิมนะครับ และที่ขาดไม่ได้คือซองเอกสารที่ข้างในมีเข็มแทงซิม เอกสารคำแนะนำการใช้งานพร้อมสติกเกอร์ Apple ด้วยครับ เราไปดูที่ตัวเครื่องกันต่อเลยครับ ความรู้สึกแรกที่ถือจับในมือคือตัวเครื่องเบากว่าเดิมมาก ถือจับได้สบายมือ เมื่อเทียบกับ iPhone 14 Pro Max แล้ว ผมรู้สึกว่า iPhone 15 Pro Max มีน้ำหนักเบากว่าอย่างที่รู้สึกได้เลยครับ สำหรับคนที่ใช้งานทุกวันถือขึ้นมาปุ๊บ รู้สึกได้ถึงความแตกต่างเลยครับ และที่สำคัญไม่แพ้กันคือขอบด้านข้างของตัวเครื่อง เวลาที่เราถือตัวเครื่องในมือ ขอบแบบเดิมที่เป็นแบบหักมุมลงมา เมื่อต้องถือเครื่องนานๆ ไม่ค่อยรู้สึกสบายมือเท่าไหร่ รุ่นใหม่ดีกว่าครับ หน้าจอของเครื่องรุ่นใหม่นี้ก็ชิดขอบมากขึ้น มีพื้นที่แสดงผลมากขึ้น เพื่อนๆติดตามข้อมูลใหม่ๆของ iPhone 15 ได้จากช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ